ถึงกับขนลุก โย่ง เชิญยิ้ม เผยค่อมชวนชื่นมาเข้าฝันทำแบบนี้อยากบอกอะไรกัน ถึงแม้ว่าตัวของนักแสดงตลกผู้ล่วงลับค่อมชวนชื่นจะจากไป แต่ฝีไม้ลายมือด้านการแสดงตลกและคุณงามความดียังคงตราตรึงอยู่ในใจของใครหลายคน เช่นเดียวกับพี่น้องร่วมวงการอย่างโย่ง เชิญยิ้มที่ล่าสุดได้ออกมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับความฝันถึงน้าค่อม โดยโย่ง เชิญยิ้มได้โพสต์ภาพตัดต่อคู่กับน้าค่อมพร้อมเล่าเหตุการณ์ในความฝันเมื่อคืนโดนน้าค่อมแกล้ง รู้สึกว่ามีคนเอากรรไกรมาตัดผมด้านหลังแหว่งเลย พอหันไปดูก็เห็นว่าเป็นน้าค่อม แกก็หัวเราะชอบใจแล้ววิ่งหนี ผมก็วิ่งตามแบบหยอกๆกัน แล้วผมก็หาแกไม่เห็น เห็นแต่รองเท้าบูทแกวางอยู่ ไม่รู้ว่าตัวแกหลบอยู่ตรงไหน เพิ่งฝันเห็นกันเป็นครั้งแรกก็แกล้งกันซะแล้ว ฝันว่าโดนตัดผมทำนายว่า ทางด้านลูกสาวน้าค่อมอย่างไอซ์ ณพัชรินทร์ก็เข้ามาคอมเมนต์รูปหัวใจให้นายโย่ง ขณะที่โน้ตเชิญยิ้มเข้ามาแซวความฝันของนายโย่งว่า ฝันแบบนี้นายโย่งจะมีกิ๊กแปดคน ชาวเน็ตเข้ามาทำนายความฝันแบบจริงจังว่า หากฝันว่าโดนตัดผมสั้นแล้วออกมาไม่สวย มีคำทำนายดวงว่าจะได้รับความโชคดีจากคนผิวสองสีที่เข้ามาหา เข้ามาสนิทแต่ต้องระวังจะทำของตนเองหาย หรืออาจสูญเสียคนรัก คนรักซึ่งอาจเกิดความลำบากใจจากคนที่มีอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ บ้างก็พากันตีเลขเด็ด